นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรถ Honda Scoopy i คันนี้นะครับสีแดงขาวลายลิเวอร์พูลนะครับ ก็จากก่อนหน้านี้เราเจอปัญหาอะไรบ้างครับไฟเรือนไมล์ไม่ติด ไมล์ไม่ขึ้น แล้วก็อะไรนะครับโคมไฟหน้าละลายนะครับ ครูมาดูก่อนตอนนี้คือครูประกอบชุดเรือนไมล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูก่อน วานพี่ปุ้ยเปิดสวิตช์แจ นี่ ไฟหน้าติดไฟเรือนไมล์ติดเรียบร้อยนะ ปิดสวิตช์แจ เดี๋ยวเราดูนะหลอด FI ไฟเตือนไฟเลี้ยวไฟเตือนไฟสูงนี่3หลอดนะแล้วก็ไฟเรือนไมล์2หลอดใช่ไหมครับทั้งหมด5หลอด เดี๋ยวเราเริ่มจากหลอดนี้ก่อนนะหลอด FI เปิด หลอด FI ติดนะ1หลอดผ่านไฟเรือนไมล์2หลอดติด3หลอดเรียบร้อย เปิดไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับมันจะติดดวงเดียวนะครับติดแค่ดวงเดียวนะ
อันนี้ วิ่งปกติ
ยกเลิกไปครับ ทีนี้ติดเครื่อง แล้วเปิด เดี๋ยวครูอย่างเงี้ยนะไอไฟเตือนไฟสูงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหากับสวิตช์ที่ครูจะมาทำคลิปให้ดู แต่ก่อนหน้าเนี่ยคือครูตรวจสอบและหลอดไฟเตือนไฟสูงเขาไม่มีปัญหา ไฟเรือนไมล์แก้ไขปัญหาแล้ว ดับเครื่อง กดท้ายรถครับเฮียตีพี่ปุ้ยหมุนล้อหน้า
เอามาจ้า
หมุนล้อ ไมล์ขึ้นนะครับแต่เนื่องจากรถคันนี้จานดิสเบรกมันคดมันขึ้นนิดนึง ก็จบปัญหาตรงนั้นใช่ป่ะครับ เสร็จแล้วที่ครูบอกไปว่ารถคันนี้ สาเหตุที่โคมไฟหน้ามันละลายเนี่ยเพราะว่าเขาเอาหลอดไฟหน้าของรถยนต์มาใส่ แล้วครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปซื้อหลอดไฟหน้านะอันนี้ที่พี่ปุ้ยซื้อมาให้ครูเนี่ยเป็นของออสแลม ก็ถือว่าเป็นหลอดไฟที่มียี่ห้อมีแบรนด์น่าเชื่อถืออยู่แล้วก็เป็นหลอดตรงตามสเปคคือ 35/35 ครูก็จัดการใส่เข้าไป เข้าที่เรียบร้อยหมดแล้วนะ จากนั้นพอประกอบเสร็จครูก็มาติดเครื่อง พอติดเครื่องปุ๊บเนื่องจากคันนี้ มันมีสวิตช์อะไรครับปิดไฟหน้า ไฟหน้ามันก็ต้องทำไมอยู่แล้วครับ
ปิดอยู่แล้ว
ไม่ติด ถ้าตัวเนี้ยอยู่ที่ตำแหน่ง off จากนั้นก็ผลักสวิตช์ตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง low low ติด แต่พอผลักไป high high ไม่ติด กลับมา low low ติด ไปที่ off
ปิดปิด
ไม่ติดจะติดได้ยังไงล่ะครับ
ปิดปิดปิด
off นะไม่ติด ปัญหาที่อะไรอ่ะก็ไหนครูบอกว่าครูเปลี่ยนหลอดไฟใหม่แล้วไง เปลี่ยนหลอดไฟใหม่แล้วครับนี่ฮะกล่องยังอยู่นี่เลยครับ
แลมแลม
เนี่ยครับเห็นไหมฮะ ครูไม่ได้ใส่หลอดโนเนมนะครับใส่หลอด Osram HS1 12 โวลต์เนี่ยเห็นไหมครับ 35/35 วัตต์ แล้วครูก็ไม่เคยเจอประวัติว่าหลอดไฟที่ครูซื้อมาเปลี่ยนซื้อมาแล้วมันเสียเลยยังไม่เคยเจอ อ่ะแล้วทำไมจากที่ครูเล่ามาไฟสูงถึงไม่ติด อ่ะพี่ปุ้ยแกะสวิตช์นี่คือสวิตช์ที่มากับรถเขานะครับ อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตเดินมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
นี่สายมันสั้นดียาก
เดี๋ยวครูจะแซวพี่ปุ้ยอ่ะ4 โมงเย็นแกะออกไหม
มันสั้นเนี่ยมันเลยแกะยาก เดี๋ยวนะจ๊ะกดไปก่อน
อ่ะ พอเราแกะออกมาครับเราเจออะไรครับเนี่ย ขั้
ขั้วสาย
วนี้คือขั้วที่อยู่กับชุดสายไฟเมนมันทำไมครับมันไหม้ นะมันไหม้แล้วเป็นสีน้ำตาล ทำไมมันไหม้เพราะท่านไปใส่หลอดรถยนต์ วัตต์มันเยอะไฟมันต้องผ่านสวิตช์พวกนี้สวิตช์ขั้วสวิตช์ตัวติ๋วเดียวเองใช่ป่ะครับ ทีนี้พิสูจน์ต่อว่า มันเป็นที่หลอดไฟที่ครูเปลี่ยนไป หรือมันเป็นที่สวิตช์เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนครูก็ทำให้ดูหนึ่งคลิปใช่ป่ะครับคลิก 125i ที่ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไม่ติดเลยแล้วพอครูบอกว่าสาเหตุอันหนึ่งที่น่าจะเกิดคืออาจจะเกิดจากอะไรครับสวิตช์ เจ้าของรถก็บอกว่าเพิ่งจะเปลี่ยนสวิตช์มา ไออันนี้ก็เช่นเดียวกันน้องชายครูก็บอกว่าช่างเขาใส่ไอสวิตช์ที่มี3ตำแหน่งมาให้ คือครูบอกเลยนะครับถ้าท่านคิดจะใส่ของเดิมไว้ดีกว่า นะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ดูว่า มันเป็นที่หลอดหรือมันเป็นที่สวิตช์ ตรงเนี้ย มันเป็นปลั๊ก3ขั้ว มันจะมีสายไฟมา3เส้น3โค้ดสีคือมีตูดูที่มือครูนะครับเหลือง ขาวน้ำเงิน คุณสตาร์ทเครื่องจะมีไฟเนี่ยจ่ายมาที่สวิตช์ตัวเนี้ยสีเหลือง แล้วถ้าเกิดสวิตช์ตัวเนี้ยอยู่ตำแหน่ง low เหลืองมันจะต่ออยู่กับขาว แล้วถ้าเกิดคุณผลักสวิตช์ไปที่ high เหลืองมันจะไปต่อกับน้ำเงิน เหลืองขาวไฟต่ำ เหลืองน้ำเงินไฟสูง เดี๋ยวครูจะไปอยู่หน้ารถติดเครื่องแล้วให้พี่ปุ้ยแตะตามที่ครูบอกคือเหลืองขาวแล้วเหลืองน้ำเงินแล้วดูว่าไฟหลอดไฟที่เราเปลี่ยนไปติดทั้งไฟต่ำไฟสูงไหม อ่ะตอนนี้ยังไม่ติดเครื่องเฮียตีเปิดสวิตช์ บีบเบรกสตาร์ทมือ อ่ะนี่นะไฟหรี่สองข้างติดแล้วนะพี่ปุ้ยแตะเหลืองกับขาว ติด
ครับ
แตะเหลืองน้ำเงิน ติดแตะไว้ก่อนนะเหลืองน้ำเงินนะแล้วมาดูครับไฟเตือนไฟสูงติดเปล่า
อ้าว นี่ ไฟเตือนไม่ติดอีกแล้ว เหลืองขาวเหลืองน้ำเงินอ่ะ
โอ้พี่ปุ้ยก็แตะมั่วครับ นะ
อันนี้น้ำเงิน
ครับไฟเตือนไฟสูงติดแล้วนะครับต้องเป็นเหลืองกับน้ำเงิน
เหมือนกัน
นะเหลืองน้ำเงินคือไฟสูงแล้วไฟเตือนไฟสูงจะติด เพราะนั้นหลอดตรงนี้5หลอดติดครบสมบูรณ์ แต่จากสวิตช์ตัวเก่าที่ทางร้านใส่มาให้ off ไฟหน้าไม่ติด low ติด high ไม่ติด แต่พอเราถอดสวิตช์ออกแล้วเรามาจี้ต่อตรง มันทำไมครับ
ติด
ติดทั้งคู่อ่ะพี่ปุ้ยชักแหนบออก เสร็จแล้วแตะเหลืองกับขาว
เหลืองกับขาวมา เหลืองขาว
อ่ะเหลืองกับน้ำเงิน
ติดยัง
ติดนะครูไปดูอีกทีสิครับ นี่นะ
อ่า
กลับหัวเลยนะไฟเตือนไฟสูงติด ก็แสดงว่าหลอดที่ครูเปลี่ยนไปใหม่เนี่ยหลอดมันไม่ได้เสีย แล้วก็เป็นหลอดมียี่ห้อมีแบรนด์โวลต์และวัตต์ถูกต้อง แต่ทำไมไฟสูงไม่ติด ก็เช็คแล้วเกิดจากสวิตช์คุณภาพต่ำตัวเนี้ย ที่ท่านซื้อมาเพื่อหวังจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันกลับสร้างเหตุต่อ ดับเครื่องครับดึงแหนบออก ก็พอดีลูกศิษย์ครูเนี่ยจะออกไปซื้ออะไร Honda Wave 110i ครูก็เลยฝากซื้อสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าของแท้มา1ตัวอ่ะนี่ เราตัดห่อไว้แล้วนะครับพี่ปุ้ยเสียบ ใช้ของแท้นะครับท่านอย่ามากลัวเรื่องหลอดไฟขาดบ่อยอะไรเลยนะครับ
โอเคนั่นแหละครับ
โอเคนะนี่นะสวิตช์ของใหม่มีแค่ low กับ high นะครับของแท้ อ่ะเปิดสวิตช์กุญแจติดเครื่อง เนี่ย นี่อยู่ตำแหน่งอะไร
ไฮครับ
High อ่ะกลับเป็น Low High
ไฮ
Low อย่าซื้อมาใส่เลยครับ นะฮะ เพราะว่าภายใน2 สัปดาห์เจอพังกี่ตัวแล้วครับ
สองตัว
2 ตัวครับ ใช่ป่ะครับ ท่านอย่ามาขี้เหนียวท่านอย่ามากลัวว่าอะไรครับเดี๋ยวหลอดจะขาดบ่อยเดี๋ยวโคมละลายเพราะคันนี้คือโคมละลายเกิดจากเอาหลอดรถยนต์60 55มาใส่ถ้าครูจำไม่ผิดครูจดไว้ที่กระดาษ เนี่ย หลอดมันต้องใช้เท่าไหร่ครับ35 35แต่พวกเอาหลอดรถยนต์60 55มาใส่วัตต์มันเยอะมันร้อนจนโคมมันละลาย ทีนี้ก่อนจะจบคลิป อันนี้อยู่ตำแหน่งโล ไฟเตือนไฟสูงไม่ติด High Low High ชัดเจนนะครับรถคันนี้ระบบไฟต่างๆกลับมาสมบูรณ์ถูกต้องตามที่โรงงานเขาทำมา แพงไหมครู ตัวนี้ไม่ถึง100 บาท แต่ถ้าเกิดท่านไปให้ช่างเขาถอดใส่ มันก็ต้องมีค่าแรงถอดใส่ค่าวิ่งไปซื้ออะไร เขาจะคิดคุณ100 150 200อย่าบ่นถ้ารู้แล้วไม่ลงมือทำเอง นะก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ